สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิาพามาก,กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ่ได้กินโดแล้วเนาะจ้ะนี่ก๋วยเตี๋ยน้ำตกเนาะเนี่ยลูกชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูเปื่อยจ้าก่อนกินจิ้กจะฝากอะไรก็แชร์ช่องกินพาแซบเลยคะ่ะไม่ทั้งเพจแ้วก็ยูทูบเนาะจึงได้กินกับขอบคุณหลายๆค่ะมีแคบหมูด้วยนี่มีกระเทียมเจียวแคบหมูนะจ๊ะนี่แล้วก็มีถั่วงอก เราก็มีโหระพาจินปูเองเนะจาน๊ะนี่เอาไว้ตรงนี้นะจา๊ะมากินกันเลยค่ะกระเทียมเจียวกากหมูลูกชิ้นใหญ่ๆเลยจิ้นตองตัดก่อนเดี๋ยวมันกินบอดยายนะจา๊ะ แคบหมูด้วยแคบหมูนายเบนนายเบนขายทุกอย่างนะจ๊ะมันเหมือนลราใช้ช <c oughs> ่วงวอกลงไปนึนจัะถั่วงอกสด ก๋วยเตี๋ยวเปือ่อยแซ่บๆเลยจ้ะอันนี้ก็ลูกชินกช้นใหญ่ๆลูกชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะกินตัดออกแล้วเนี่ยกินในบอน้อบันออนี่ พวกวอกสดเลยจ้ะ ลูกชิน้นไงนะจ๊ะนี่ยินตาดออกละ เส้นเหนียวๆนุ่มๆเลยนี่ก็ะมูเปื่อย 감합니다 นี่หมูหมูเปื่อยอันนี้ลูกชินกนกช้นใหญ่นะจ้ะลูกชิ้นใหญ่ๆเลย กระเจียวน้ำตกเนี่ยกระเทียมเจียวกับหัหอมเลยจ้ะกินมักใสไซกระเทียมเจียวหลายมันแซ่บหงงอกสด 엄청 n h หมูเปื่อย โอ้โหลูกชิ้นใหญ่ 没味。<sl ur ring> ช่วยแบบนี้เลยจ้ะพิมพหรือจ้าสำหรับคลิปกินก๋วยเตี๋ยวหมูเปื่อยน้ำตนนกนะจ๊ะเนาะกระเทียมเจียวหอมๆลูกชินยยยก้นใหญ่ๆกะจบลงไปแล้วนะจน๊ะเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าจา้าแต่ว่าก่อนจบกินก็นฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกินพาร์ทแอบในเด้อค่ะไม่ทั้งเพจแล้วกับยูทูบเนาะค่ะเนาะจังไงก็เป็นกำลังใจให้กินเด้อค่ะ จินกับสีแหว่ไปทุกบ้านทุกหลังคานล้วจ้ะเนาะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ